สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้ฤกษ์ดีส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับผม สำหรับคันนี้ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับ คันนี้จัดกันแบบง่ายๆ อนุมัติเร็ว เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผม รถสวยๆที่ร้านนะครับ ยังมีให้ชมอีกเยอะแยะมากมายหลายรายการนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ ขอให้ลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดินทางปลอดภัย ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ขอให้ลูกค้าโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยๆ ครับผม สวัสดีครับ